ช่วงครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย น้ำมันพืชเกสร กะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี เจเล่บิวตี้กลิ่นอาซาอิเบอร์รี่
ช่วงครัวคุณหรีดเมนูของเราวันนี้หมูทอดฮักกา ฮักกาคือจีนก็เรียกว่าหนึ่งชนเผ่ามีจีนแต้จิ๋วมีจีนกวางตุ้งมีจีนไหหลำวันนี้ก็เป็นจีนฮักกานั่นเองอันดับแรกค่ะเราก็เอาสันคอหมู มาหั่นซะก่อนหั่นให้เป็นเส้นๆด้วยมีด Large Meat Knife เก้า นิ้วของเพนกวินรุ่นแพ็คดิงตันและด้ามเนี่ยเป็นพักขวูดผสมเรซินสีเหมือนไม้ธรรมชาติจริงๆเขารับประกันนะคะถ้าคุณใช้ถูกวิธีของเขานะ ก็รับประกันคุณสิบปีเลยคุณไปที่เคาน์เตอร์เพนกวินได้เลยจ้าเราได้ทำการ สไลด์นะคะสันคอหมูมาเรียบร้อยทำการหมักค่ะ กระเทียม แล้วก็ขิง แล้วก็ต้นหอมตามด้วยน้ำตาลตามด้วยซอสปรุงรสนะคะพริกไทยไทยขาวป่นแท้ ตรามือที่หนึ่ง อันนี้ต้องเยอะหน่อยเพราะว่าจะหอมเลย เขาอยู่คู่ครัวกับเรามา กว่าเจ็ดสิบปีจนได้รางวัล Superior Taste Award สองพันยี่สิบสี่นะจ๊ะ แล้วก็ตามด้วยผงพะโล้ก็ยังง่วนสุนตรามือที่หนึ่งเช่นกันเสร็จปั๊บก็เกลือ ซีซอสง่วนสุนตรามือที่หนึ่งเหมือนกันและที่สำคัญที่สุดเขาเรียกว่าผงอังคัก ที่ไว้สำหรับทำหมูแดงกันนะแน่ใส่ลงไปมันก็จะเกิดสีสันทันทีทำการหมักขยำเลยแล้วไปอยู่ในตู้เย็นนี่ถ้าคุณเอาไปพักไว้ หนึ่งคืน แจ๋วเลย อันนี้ผ่านมาแล้วหนึ่งคืนนี่เลย แล้วไปยังไงต่อไปใส่แป้ง แป้งอะไรคะคุณรีดนี่เลย Tapioca Starch ของง่วนสุนตรามือที่หนึ่งเหมือนกันหมูที่เราทำการหมักไว้หมูฮักก้า ก็ไป นี่เลยไปทีละเส้นมานี่เลย ต้องห่มผ้านะคะเวลาไปทอดมันก็จะได้ไม่ไปโดนหมูแบบเต็มเต็มนี่ เราไปอย่างนี้เลยเวลาสมมุติว่าเราทอดเยอะๆครอบครัวเราใหญ่ เราก็ไปนี่เลย ทั้งหมดทั้งมวล ทุกเส้นต้องผ่านแป้งมันสำปะหลัง หมูฮักก้าของเรา หมักแล้วชุบแป้งแล้วนี่นะคะเตรียมพร้อมจะลงไปทอดจะทอดยังไงให้อร่อยล่ะทอดยังไงให้อร่อยก็ต้องนี่น้ำมันพืชเกสรลงไปเลยคุณสมบัติพิเศษของเขาเวลาทอดน้ำมันสีของเขาอ่อนใสมากทอดอาหารออกมากรอบนะคะแล้วก็หอมแล้วก็ไม่รบกวนกลิ่นอาหารสีสันจะสวยมากการันตีรสชาติด้วยรางวัล Superior Taste Award นี่คือคุณสมบัติพิเศษของน้ำมันพืชเกสรเขาได้การันตีรสชาติด้วยรางวัล Superior Taste Award สี่ปีซ้อนค่ะหมูฮักก้าลงทอดไปเลยหมูต้องสุกนะคะเนี่ยถ้าเราหั่นหมูชิ้นหนาอันนี้จะยากในการทอดเราต้องหั่นหมูที่ชิ้นไม่หนาต้องเป็นเส้นๆบางๆบางไปก็ไม่อร่อยต้องพูดง่ายว่าต้องกำลังดีเอาละนี่ดูแล้วหมูทอดฮักก้าของเราพร้อมที่จะมาลิ้มลองกับข้าวสวยร้อนๆกับบะหมี่นะจ๊ะหมูลงไปว้าวนี่เลยหมูทอดฮักก้าดูดีมากวันนี้หมูทอดฮักก้าของเรานี่รสชาติดีได้หลากหลายเลยนะคะข้าวหมูทอดฮักก้าบะหมี่หมูทอดฮักก้าอร่อยหอมด้วย
Happy Life กับคุณหรีด